เนี่ย ถ้ามุมมันไม่โดนอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ จะกดไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยปากมันใหญ่ ปากมันใหญ่ แต่เราตัดท่อเล็ก คือถ้าจะตัดท่อเล็กอ่ะ ใช้คีมขนาดประมาณสัก สี่สิบสามที่ตามท้องตลาดขายทั่วไปอ่ะ มันจะพอดี มันจะไม่สั่น เพราะฉะนั้นต้องออกแรงกด ดูมุมดูมุม อ่ะ ผมตรงนี้กดนะ เนี่ย เนี่ย พอได้มุมอ่ะ ได้เงินมันก็เข้า